หินเจียไร้สายของ masaru รุ่น เอส ซี จี หกร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นหินเจียไร้สายนะครับ สิ่งที่ได้มาก็จะมีถ่าน ยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีใบขัดกระดาษทรายอุปกรณ์ต่างๆ แถมมาให้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีแบตหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ อันนี้ก็มีตัวขันใบนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบขัดกระดาษทรายกันนะครับ แล้วก็ลงมือขัดงานกันเลยนะครับ อันนี้ก็ผมกำลังทำงานอยู่พอดีเลยนะครับ เป็นงานสร้างบ้านปูพื้นขัดไม้กระดานนะครับ นี่ก็เราก็ลงมือขัดงานจริงเลยนะครับ ด้วยกระดาษทรายนะครับ อันนี้ก็ใช้สะดวกมากเลยครับ เราไม่ต้องใช้สาย เราไม่ต้องลากสาย อันนี้ก็งานเสร็จเร็วมากเลยนะครับ ก็เอามาให้ชมครับ แนะนำเครื่องมือดีๆนะครับ ของ masaru นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ขัดลุยงานดีมากๆเลยนะครับ ขัดไม้เนื้อแข็งได้ดีมากๆเลยนะครับ กำลังไม่ตกจับเหมาะมือถนัดมือดีมากเลยครับ